สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมมือถือแนวกีฬากันบ้างนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมเบสบอลนะครับผมซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการอยู่บน store เกาหลีนะครับ ก็สร้างมาจาก ไอ พี จากบน พี ซี เลยนะครับ ภาพเกมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าภาพน่าเล่นทีเดียว ใครที่ไม่เคยเล่นเกมเบสบอลนะครับ อยากจะลองก็สามารถโหลดได้นะ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่เป็นแฟนๆเกมเบสบอลอยู่แล้วก็โหลดไปเลยครับ เกมนี้ค่อนข้างน่าเล่นเลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยละกันนะครับ ก็ภายในตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ หน้าตาก็จะออกน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ เกมไม่ต้องใช้เอ่อ วี พี เอ็น ใดๆก็สามารถเข้าเล่นได้นะครับตามนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแข่งขันดีกว่านะครับอ่าในส่วนของการแข่งขันก็เนี่ยเรากดเข้ามาตรงนี้เลยครับ เป็น match mode ตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีในส่วนของโหมดการเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นการเล่นแบบคนเดียวนะครับ เล่นกับแบบกับคอมอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่ามาจำลองลีกนะครับ ไปแข่งแบบเป็นลีกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นการแบบว่าแข่งขันแบบ real time กับคนอื่นๆนะครับ ผมก็เป็นการแบบแข่งออนไลน์ประมาณนั้นนะครับ อันไหนถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีนะครับ อันนี้ผมแบบตามตามความเข้าใจของผมเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการปรับค่า setting กันหน่อยนะครับตรงนี้ฮะกดเข้ามานี่ด้านขวาบนของจอนะครับ กดเข้ามาเลย setting มันจะมีให้ปรับอยู่นะครับนะตรงนี้ก็คือฝั่งนี้นะครับก็คือแบบเป็นกราฟิกสูงสุดละ อันนี้ผมเปิดหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสียงต่างๆ ข้างในตัวเกมเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นการ sync ไอดง ไอ ดี นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองแข่งกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นแบบตรงนี้แล้วกันครับ เล่นแบบคนเดียวนะครับ ไปดูบรรยากาศนะฮะ มันสามารถที่จะเล่นแบบเป็นเอ่อ auto ได้นะครับ แล้วก็เร่งความเร็วในการเล่นได้ด้วยนะครับผมมาจัดไปครับผมนี่อ่ามาครับผม อันนี้ก็จะเป็นลีกเหมือนกันนะเออนี่ครับกดเข้ามาเลย ตอนนี้ทีมผมอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับอ่าแจ่มแจ่มนี่ฮะทีมที่เราจะต้องเจอครับ อันนี้เลยนะฮะเราจะเจอกับอันดับเก้านะครับ ส่วนผมก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ นี่ตามนี้มาจัดไปกดเลยจ้ะเสียเงินด้วยนะ เวลาไปแข่งอ่ะ อืม นี่มาแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศ gameplay คร่าวๆเนาะประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับสำหรับเกมนี้เนาะอืมรอมันโหลดสักครู่ครับผม อ่า มาแล้วนี่
여러분 안녕하십니 까?오 늘도 즐 거운 게 임하고 계시 죠?
โอเค อ่าบรรยากาศสดใสครับนี่ฮะเห็นไหม
오늘 경기 중계를 맡은 캐스터 한명 대입니다.
กราฟิกโอเคเลยนะ เออนี่ครับมาแล้ว
이번 경기 역시 흥미로울 것 같은데요.
ดูดิเห็นป่ะ
정민 철 위원 안녕하세요.
นี่
글쎄 오늘 경기 양팀 전 력상 어떻게 흘러갈지 예측이 힘
ปึ๊บ ลุยเลยพวก อ่า นี่ครับในส่วนของการเล่นนะครับ ก็มันจะมีให้เราปรับมุมกล้องได้นะครับ นี่เห็นไหม ปรับมุมกล้องได้นะ เออว่าเราจะปรับมุมกล้องแบบไหนนะครับผม
쳤습니 다.
ปึ๊บ
수비수 공을 따라 갑니다.
อ่าตีไปแล้วครับ นี่ ใครที่รู้กติกาเกมเบสบอลอยู่แล้วนะครับผม
이 루 수 재빨 리 일 루로
เออ ก็จะเข้าใจนะ แล้วก็จะอินกับเกมไปด้วยเลยนะครับผม เพราะว่าเกมมันค่อนข้างสมจริงทีเดียวนะ อืม
쳤습니 다.
อันนี้ผมเอามุมกลงมุมกล้องอะไรให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ
수 비수 공을 따라갑 니다.
เออ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอ่อ
수 비 공을 안전하게 잡 아서
กดแบบ auto เลยละกันนะครับมันจะได้ง่าย
아웃시킵 니다.
นี่ อันนี้ตัวผมน่าจะเป็นตัวคนโยนนะครับ เนี่ย เนี่ยกด โยนไป อ่า นี่เห็นไหมฮะ เนี่ย ตัวผมคืออันนี้นะ เนี่ยกดไปครับ ก็เลือกว่าจะให้โยนแบบไหนนี่ฮะ
쳤습니다. 수비 수 공을 따라갑니 다.
อ่า โหมันตีโดนว่ะ
안타입니다. 정확히 배트에 맞췄습니 다.
ปึ๊บเอาเอาลืมลืมกด
이 정도 면 감독이 이 선수 믿을 만 하 죠.
ลืมกด เออต้อง auto เว้ย auto
쳤습니 다.
นี่เร่งความเร็วได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาแบบความเร็วช้าๆก่อนนะฮะ
수 비수 이 루 이 루 이 루
ดูบรรยากาศไปก่อนอ่า
득 점 없 이 이 경기 를 마무리합니다.
โอเค ออกมาแล้วครับ
오늘 선 수 컨디션이 좋아 보
อืม เมื่อกี้เราเป็นคนโยนนะครับ ทีนี้เราจะเป็นคนตีนะครับผมนี่เห็นไหม
쳤습니 다.수 비수가 공 을 따라가는 데요.
ตอนนี้คือตีแล้วนะฮะ แต่ว่าผมเปิด auto อยู่เดี๋ยวผมปิด auto ก่อน
안타가 절묘한 안타 가 나왔 어요.
이런 안타 는
นะครับ นี่
아, 투수를 아주
จัดไป
내야에서 준비합니다.
ปึ๊บ
이 루
โอเค มา นี่ครับ พร้อม
쳤 습 니 다.
ตีเฮ้ยโดนเว้ยอุ้ย
중견 수, 중견수 쪽입니다.
โอ้โห โดนรับอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
중견수 뜬 공 잡아냅니다.
เออ ถ้าโดนรับแบบกลางอากาศแบบนี้นะครับ คนวิ่งเนี่ยจะออกเลยนะฮะ
쳤습니 다.
ไม่แน่
중 견수, 중견수 쪽 입니다.
เอาอีกแล้ว ลูกอย่างนี้อีกแล้ว
수비 공을 안 전하게 잡 아서 아웃시킵니다.
เรียบร้อยฮะโอ้โห มา ต้องตีดีๆหน่อย มาดิ โยนมาดิเพื่อน
쳤습 니다.
ไม่แน
배 트 맞은 공 멀리 날아갑니다.
่เอ้ยโคตรแรงลูกนี้
담장 쪽 담 장 넘어갔습니다.
เฮ้ยโฮมรันว่ะ
홈런!
เฮ้ยยะ โฮมรันเฉย
아, 이 투수 이번 까지 는 아쉽 네요.
ถ้าตีโฮมรันอย่างนี้นะครับคนที่วิ่งอยู่นะฮะในทีมของเราเนี่ย
이렇게 승부하 면 위험했거 든요.
ก็จะเข้าเส้นชัยแบบสบายๆเลยครับเนี่ย วิ่งแบบชิวๆไปเลยครับผม นี่เห็นไหม ดูคนโยนดิ โหเซ็งนะ ทำหน้าตาแบบเซ็งมาก นี่ เป็นไงโฮมรัน โคตรฟุกอะ
경기 종료.
โฮมรันเฉย
그렇 죠. 지고 있을 때 도 포기 하지 않는 저 집 념.
ทีมผมนำไปสองศูนย์แล้วเห็นไหมฮะ อ่า
바로 그 것이 역 전을 만들어 내는 발 판이거든 요.
แล้วก็ชนะไปเลยครับผม คือมันเป็นเกมเบสบอลที่แบบแข่งแบบง่ายๆนะครับ
참 재미 있는 경기였 어요. 아, 손에 땀을 쥐는 그런 경 기입니다.
ไม่ได้แบบใช้ระยะเวลาอะไรนานนะครับแต่จริงๆแล้วเบสบอลเนี่ยมันใช้เวลาในการแข่งนานพอสมควรเหมือนกันนะ
지금 까지 해설의 정 민철,캐스 터 한 명재 였습 니 다. 마 구마구 팬 여러 분 끝 까지 함께해 주셔서 감
เออ แต่ว่าอันนี้มันแค่ แป๊บเดียวนะครับผม อืม นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เลเวลเจ็ดนะครับ มีของมาด้วยฮะ ได้คงได้ของมาครับผม อ่า โอเค แจ่มเลยครับผม นี่ เดี๋ยวไปแข่งอีกสักแมตช์ดีกว่านะฮะ กำลังมัน กำลังมัน จัดไป อืม ตัวเกมก็เมนูต่างๆ ผมอาจจะไม่ได้รู้อะไรเยอะนะครับผม เพราะว่า อ่า มันเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ก็อาจจะแปลๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็ค่อยๆเล่นไป เดี๋ยวก็จะเข้าใจเองนะครับ อืม
여러 분 안녕하십니까?
มา โอเค นี่ เราเป็นคนโยนเนี่ยนะครับ จัดไป ฟึบ อ่า โอเค สไตรค์
중요한 공 입니다.
แจ่มฮะ ในส่วนของการโยนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำการแบบว่า เอ่อ สลับสับเปลี่ยนได้นะ อืม เหมือนกับนักกีฬานักกีฬาทั่วไปแหละนะครับผม เอารับดิเออโอเคเรียบร้อย
수비 공을 안전하게 잡 아서 아웃시킵니다.
โยนอันนี้แหละแรงสุดละ ปึ๊บ อุ้ย ตีโดน
쳤습니다.
อ่า ออกข้างหลังครับ
파울.
อันนี้ไม่ได้ เอาลูกอื่นบ้างอะ ปึ๊บ
안 되 네요.
โอเคสไตร์
스트라이크.
สไตร์สามครั้งนะครับ ก็คนตีก็จะออกนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนคนตีนะ
파울인데요.
อ่า โอเค ปึ๊บ
스트라이크 갑니 다.
เออสวยครับผมเรียบร้อยดี
타 자가 오늘 컨디션이 안 좋은가 요?
นี่เปลี่ยนคนตีแล้วครับ
공을 아예 맞추지를 못하고 있습니다.
ปึ๊บ
공을 그 대로 보냅니다.
เออสไตร์
스트라이크.
ไม่ธรรมดาเว้ยผมเนี่ย
투 스트라이크 노볼.
สไตร์อีกแล้ว อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ เอาไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน ปึ๊บ ไม่โดน นี่แน่ออกไปอีกหนึ่ง
저렇게 스윙하 면 맞아 도 좋은 타구 가 안 나오 거든요.
โอเค แล้วก็ออกไปเลยครับผม เปลี่ยนฝั่งครับ เราจะเป็นฝ่ายตีนะครับทีนี้ มา
쳤습니다.
ตูม
수비수 공을 따라갑니다.
อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่
우익 수, 우 익수, 우익수 쪽에 안타.
저렇게 안타를 쳐대 면
อ่ะ โอเค มาเลยเพื่อน
투수가 정말 피곤해요.
มา
쳤습 니다.
นี่แน่โอ้ยโดนอย่างนี้เรียบร้อย
타구가 외야로 갑니 다. 수 비 공 을 안전 하게 잡 아서
โอ้จบเลยงานเข้า
아웃시킵니다.
มา
쳤습니다.
ตูม
수비수가 공을 따라가는 데요.
เฮ้ยโอเคสวยตีไปออกด้านข้างครับผม
안 타입니 다.정 확히 배트 에 맞췄습니다.
ได้อยู่ได้อยู่
안 타.
아, 이 선수
อ่า
완전히 자기 스윙으로 안타를 치는 데요.
โอเคครับคนนี้ยังเข้ามาทันนะ กระโดดเข้ามาพอดีเลย โฮมรันสักรอบ เฮ้ย สักรอบดิ มา
쳤습니 다.
ไม่แน
수비 수 공을 따라갑니 다.
่ อื้อหือไม่รู้ตียังไงเหมือนกันนะ
안 타네 요.
ให้มันโฮมรันอ่ะ
쳐냅니다. 안 타.
แต่อ่า
아, 스윙 정말 낙.
รอบแรกนี่คือฟุกครับผม
그냥 이렇게 경기가 끝납니다.
โฮมรันเฉย
아, 경기가 끝 나긴 끝 나네 요.
อ้าวแต่ได้นะชนะนะเว้ย
진 팀은 아쉽겠지 만
นี่โอเค
아, 좀 더 분발하길 기대 합니다.
นะครับ ก็นี่แหละนะครับ เป็นบรรยากาศในส่วนของการแข่งนะครับถ้าเกิดว่า
여러 분, 그럼 모든 중계를 마치도록 하 겠습니다.
เราจะแข่งกับเอ่อคนจริงๆ
안녕히 계세요.
แข่งแบบ real time อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปโหมดที่แข่งแบบ real time ได้นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ อ่ะ โอเค ก็เอาตามนี้นะครับ บรรยากาศในส่วนของการเล่นตัวเกมนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดจะไปเล่นแบบ real time ก็เข้าไปเล่นตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยกดเข้ามานะฮะ มันก็จะมีให้เราเข้าไปแข่งนะครับ นี่เห็นไหม ก็กด เอ่อ search หาได้เลยนะครับผม อืม เนี่ย มันจะมีในส่วนของ rank ด้วยนะครับ ตอนนี้ผม rank bronze เนาะ เออ real time match นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม ก็เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมนะ สำหรับเกมนี้นะครับ ผมจะกดอันไหนวะเนี่ย อ่าอ่ะโอเค กดปิด โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเมนูของตัวเกมกันหน่อยนะครับ เริ่มจากตรงนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบบว่าประกาศนะครับ แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น mission นะครับ ที่เราจะได้ player แบบเจ๋งๆมานะครับ ก็ต้องทำ mission ให้มันครบกำหนดตามที่ตัวเกมมันบอกนะครับผม แล้วก็เกมก็จะมีอีวงอีเวนต์อะไรให้เราทำด้วยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะฮะ แล้วก็ทีนี้กดเข้ามาดูเมนูด้านล่างกันนะครับ ในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแบบว่าสลับสับเปลี่ยนนะครับ ตัวนักเบสบอลเข้ามาในทีมได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะสลับเนี่ยเราก็สลับง่ายๆเลยฮะ ก็อย่างเช่นเอาตัวนี้ครับ ดูตำแหน่งด้วยนะเนี่ย มันจะเป็น สาม บี ก็ต้องเอาตำแหน่ง สาม บี นะ มี เอส เอส ก็คือส่วน เอส เอส นะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับในส่วนของตำแหน่งนะ แล้วก็เปลี่ยนเอานะครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยรู้กติกาอะไรของเบสบอลมากนะครับ ก็พอรู้บ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะอืมอ่ะโอเค สมมุติ สาม บี เนี่ยเปลี่ยนนี่ฮะ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยเห็นไหมฮะ เอาลงมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าไอ้เจ้าการ์ดสีเนี้ยมันจะดีกว่าอยู่แล้วครับ สีส้มเนี่ยมันจะดีกว่าสีน้ำเงินอยู่แล้วนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่คือในส่วนของหน้าการปรับเปลี่ยนเนาะตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับอืมความสามารถก็ดูเอานะครับว่าอันไหนยังไงนะครับผมเออคล้ายๆกับเกมฟุตบอลแหละนะครับ แต่ว่ามันกีฬามันคนละแบบแค่นั้นเองนะฮะอ่ะต่อมาครับกดเข้ามา อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเอ่อน่าจะเป็นขายของนะ แบบประกาศขายของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตลาดกลางหรือเปล่านะครับผมเนี่ย ถ้าเกิดเรามีตังค์เราก็มาซื้อเอานะครับ เนี่ยมันจะมีบวกสามบวกสี่บวกหนึ่งบวกสองนักกีฬานะครับการ์ดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับตำแหน่งอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะก็เข้ามาดูจากตรงนี้ได้นะครับผมเออนะ ต่อไปครับ อันนี้อ่ากดเข้ามาครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะเข้ามาดูแบบซื้อของนั่นแหละอะซื้อของซื้อการ์ดซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอามาเปิดเป็นแพ็คตัวละครตัวละครได้นะครับ ผมอยู่ในนี้นะฮะตามนี้เลยนะครับผมอืมต่อไป อันนี้ครับผมกดเข้ามาอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าเรานะครับผมมีของมาแจกจาก จี เอ็ม จากอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็กดรับให้หมดนี่ฮะกดรับได้เลยเห็นไหมฮะอ่าแล้วก็รับแล้วนะครับ ของก็จะอยู่ในนี้นี่ก็ลองมาเปิดดูครับ อันนี้น่าจะเป็นการแบบว่ากดแข่งออโต้ออโต้นะครับอันนี้คือกระเป๋าเราแล้วนะนะครับผมเนี่ยเอออันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็เนี่ย player เห็นไหมฮะมันก็จะมีมาให้เรานะครับเราก็สามารถที่จะมาลองเปิดดูได้ว่าเราจะได้ player แบบไหนยังไงนะครับอ่ะลองเปิดดูแล้วกันปึ๊บนี่สุ่มหา player ครับผมนี่มาแล้วเห็นไหมฮะตามนี้ครับผมเกมเบสบอลก็ต้องเป็นลูกเบสบอลเนาะมาเปิดนี่เฮ้ยได้อยู่ว่ะอ่าสีส้มสีส้มโอเคเข้าท่าครับผมหา player อันนี้เปิดดูซิปึ๊บกดข้ามไปเลยโอ้แปดสิบสองสีม่วงเข้าท่าเข้าท่าเดี๋ยวก่อนสิเอออ่าดูอันไหนอีกดีอันนี้อ่ะปึ๊บโอ้โอเคเลยฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้หมดนี่เปิดโอ้แปดสิบ อ่ะ player สามตำแหน่ง เอ้ย ได้สีส้มเยอะเหมือนกันนะ แต่ละตำแหน่งนะครับ อันสองปี นี่ เจ็ดสิบห้า เอส เอส บ้าง ปึ๊บ โอเค ใกล้จะหมดแล้ว แอล เอฟ ครับผม โอเค เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เอ่อ อันนี้คืออะไรวะ player ธรรมดาหรือเปล่า นี่สิบเนี่ย น่าจะนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะ คิดว่านี่ไง player ธรรมดานะครับผม แล้วก็อันนี้เพชร อ่า เราเก็บไว้นะครับ เนี่ยเพชรเราก็จะได้มาเพิ่มไปหนึ่งร้อยละนะครับ แล้วก็อันนี้เปิดอีกที ปึ๊บ โอ้ ได้มาเพิ่มเติมนะครับ อ่า นี่สีม่วง นี่ แปดสิบสาม โอ้โห มีหนวดด้วยคนนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อย นี่เราได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ครับ มาปรับเปลี่ยนได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ วันนี้เปิด เปิดดู เอ่อ โฆษณาฟรีนะครับผม เออ ดูแบบว่ารับของรางวัลฟรีนะครับเนี่ย มันจะมีมาให้เห็นไหม แล้วกดเข้ามามันก็จะมีโฆษณาขึ้นตรงนี้นะครับผม อืม ดูประมาณสักไม่กี่วิหรอกนะครับ ดูเสร็จแล้วก็ เอ่อ กดปิดไปแล้วเราก็จะได้ของรางวัลนะครับ มันก็จะเป็นการโฆษณาเกมต่างๆนั่นแหละนะครับผม ประมาณนั้น นี่ไง เห็นไหมเวลามันวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับผม อืม แค่นี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะ อ่ะ ก็กดปิดเรียบร้อย แล้วเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับ ก็จะเป็นเพชรหรือเงินอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า โอเค กดเข้ามาดูซิ ปรับแต่ง ปรับแต่ง นี่ เราน่าจะได้มาเพิ่มแล้วหรือเปล่า อยู่ในนี้ใช่ไหม นี่ อยู่ในนี้ครับผม อ่า เอาลงทีมยังไงวะทีเนี้ย <laughs> เออ สลับสับเปลี่ยนตรงนี้หรือเปล่า กดเข้า อ่า เอาเข้าทีม อ้าว ทำไม่เป็นแล้วฮะตอนนี้ อืม เอาเข้ามาในทีม เปลี่ยน เปลี่ยนกันใช่ไหม ไหนลองดูสิ โอเค อ่า ประมาณนี้ครับ ทำอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็เอาเข้าทีมได้แล้วนะครับผม อ่า เปลี่ยนตัวที่เราไม่ใช้ ออกไป อ่า หกเก้า ตัวนี้ <laughs> แล้วก็เราก็มาดูนะครับ ตรงนี้มีหรือเปล่า นี่ไงมาแล้ว เออ นี่ครับ อยู่ในทีมแล้วนะครับผม แล้วก็ เอ่อ เอามาเปลี่ยนนะครับ อืม เมื่อกี้นี้ผมเปลี่ยนถูกหรือเปล่าเนี่ย อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ อยู่ไหน อาร์ เอฟ นี่ไง อาร์ เอฟ แปดสิบหก กับ เจ็ดสิบห้า อ่ะ เอาลงเปลี่ยนเลยนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ นี่แหละ ก็จะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งสลับกันประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ลองเข้ามาสำรวจดูนะครับ ในส่วนของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆนะครับ ตัวเกมนี้ก็จะมีประมาณคร่าวๆนี้แหละนะครับ ที่ผมมาแนะนำ ยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้ละกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ เป็นเกมกีฬาแนวเบสบอลอีกเกมหนึ่งที่เอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ เอ่อ ไปละ สวัสดีทุกคนครับผม